ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ลองชิมมะม่วงงาช้างแดงตอนสุกนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เนื้อจะเป็นยังไงนะครับ จากคลิปที่ผ่านมาท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า มันมีขนาด ใหญ่มากประมาณ 1 กิโลกว่านะครับ ถ้าท่านเห็น ท่านสังเกตดู มันจะใหญ่กว่าจานนะครับ จานข้าวเนี่ยเล็กไปเลยนะครับ ผมก็บ่มไว้ประมาณ 5-6 วันก็สุกแล้วนะครับ ก็จะลอง ปาดดูนะครับปอกเปลือกดูว่า เนื้อจะเป็นยังไงนะครับ รสชาติจะหวานหรือเปล่านะครับ ดูนะครับดู ลูกใหญ่มาก ดูฝ่ามือผม ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ ลูกนี้ตอนชั่งได้กิโล 3 ขีดกว่านะครับ ผมจะลองปาดดู เนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่นมากเหมือน มันเป็นกรอบๆอยู่ ไม่รู้ว่ามันสุกแค่ไหนแล้ว เพราะผมเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าสุก ตามที่เคยกินนะครับ ก็จะมีรสหวานอยู่ แต่ถ้าสุกไม่จัด แก่ไม่จัดสุกไม่มาก ก็จะหวานอมเปรี้ยวนะครับ มะม่วงงาช้างแดงนะครับ คนจีนเขาชอบ เอาไปไหว้เจ้านะครับ เนื่องจาก มีสีแดง เป็นสายพันธุ์มาจาก ไต้หวันนะครับ แล้วก็ เอามาปลูกในประเทศไทย ได้รับความนิยม ในระดับหนึ่งนะครับ ผมซื้อ ต้นที่มัน เสียบตอมา ก็ ใช้เวลาปลูกอยู่2 ปีก็ได้กินลูกนะครับ อันนี้เป็นปีที่3 สงสัยลูกนี้โชคดีนะครับ หนอนแมลงวันยังไม่ได้เจาะมัน เพราะถ้าหนอนแมลงวันเจาะมันมันก็จะ เน่านะครับ แล้วก็เป็นตัวหนอน ถือว่าโชคดีมาก ปีที่แล้วนี่ หนอนเพียบ สงสัยปีนี้จะห่อทัน เนื้อหนามากนะครับ เดี๋ยวผมจะปาดให้ดูว่าเนื้อมันหนาแค่ไหน เมล็ดมันนิดเดียวเอง ที่ซื้อมาปลูก ก็เพราะว่าได้ยินว่าชื่อมันแปลกๆ งาช้างแดง ก็เลยลองซื้อมาปลูก ก็ สวยสมชื่อมันนะครับ ลูกใหญ่ เหมือนงาช้างแล้วก็ เปลือกมีสีแดง ผม ปอกแล้วนะครับ ใหญ่มาก โอ้โห ปาดยังไงแล้วเนี่ย โอ้ย มันใหญ่กว่ามือผมมาก ไม่ถนัดนะครับ ต้องขอโทษด้วย เพราะไม่ใช่มืออาชีพ ตอนนี้เดี๋ยวผมทำให้พวกเราดู เพราะมันลูกใหญ่ครับ มันก็เลย ลำบากหน่อย โอ้ยตาย ก็ตายเห็นไหม ผมว่าแล้ว มันใหญ่กว่ามือมาก สงสัยมันต้องใช้ ถาดนะครับ ในการรองนะ เอาอีกแล้ว เนี่ยครับดูเมล็ดของมัน เล็กๆยาวๆอย่างนี้แหละ ที่เหลือมีแต่เนื้อครับหนามาก ดูเนื้อนะครับ ขออนุญาต เดี๋ยวผมล้างมือก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ เอาตอนนี้มันสุกดีกว่า ก็หวานนะครับ รสหวานดี มีรสหวาน เนื้อละเอียดนะครับ เนื้อแน่นละเอียดด้วย ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตพบกันเพียงแค่นี้นะครับใครสนใจก็ หามาปลูกดูนะครับปลูกไม่ยาก ปลูกง่ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ